สวัสดีครับ ชื่อนิวครับ รับบทเป็นนายครับก็เป็นเด็กเนิร์ดอะครับที่ได้คณิตศาสตร์โอลิมปิกอะไรเงี้ย เหมือนดูจะเป็นเด็กเนิร์ดธรรมดาแต่จริงๆแล้วมีความร้ายในตัว รุ่นพี่นี่ก็คือพี่น้ำให้สอนว่ายน้ำให้อะไรประมาณนี้ครับ ก็เหมือนปลื้มเขาด้วยมั้งครับ เหมือนเขาเป็นนักกีฬาว่ายน้ำที่เก่งอยากเป็นแบบเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จริงๆเราก็ไม่ได้จริงจังนะครับ แต่ว่า เวลาอยู่ในฉากเนี่ยเราก็ต้องแบบอยากให้มันแบบ take เดียวผ่านอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้ร่วมงานกับไบร์ทก็รู้สึกว่า น้องเขา น่ารักดีอะไรอย่างนี้ แต่ว่าตีนี่แบบ กวนตีนกรุบๆอะครับ เป็นครั้งแรกครับที่ได้แบบใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายหนังอะไรอย่างเงี้ยต้องให้คนดูไปดูเราใส่ชุดว่ายน้ำอะไรอย่างงี้ก็มีเขินกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเข้าที่เต็มตัวระวัง ไปดู Waterboy รักใสๆวัยรุ่นชอบ ภาพยนตร์ของคนชอบโชว์แมน 22 ตุลาคมนี้กันนะครับ